เรามีนวมและกล้ามใหญ่เบิกเบินเก่งขามหน้าเก่งขามเอาล่ะเส้นทางของการเป็นมวยของเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีกัน อ๋อตัวนี้เป็น skill นะครับในการใช้เราสามารถ unlock ได้แต่ละเลเวลนะครับ ตอนนี้ผมยังเลเวล1อยู่ยังไม่รู้ว่าจะเก็บเลเวลที่ไหนจะหาเงินได้ที่ไหนจากการชกเลยปะน่าจะจากการชกนะผมไม่แน่ใจตรงนี้สนามนะครับเราสามารถมาท้าไฟกับคนอื่นได้เว้ยพี่ขอคู่ต่อไปเองน้องใครจะมาก็มาอ้าวได้เลยได้เลยพี่เองเรามายืนรอตรงนี้นะครับให้เราได้เป็นคู่ต่อไปในการชกนั่นเอง ได้อยู่นี่ นี่ ผมยังไม่มี skill นะครับ เอา <laughs> มันหนีมาไหนวะเนี่ยกูชนะแบบงงๆเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความโกงให้กับเราดีกว่าเฮ้ยตัวนี้คืออ๋อ skill ใหม่เหรออ๋อ มี skill แล้วเว้ยขอนวมหน่อยซื้อพี่ขอซื้อนวมหน่อยวะพอดีพี่จะเอาไปซัดปากคนแตกอะไรวันนี้โอ้โหมีแต่ของแพงๆเงินเรามีแค่100 เดียวครับ ยังซื้ออะไรไม่ได้ซึ่งจะเติมซื้อได้ไหมเนี่ย ขอดูที่ห้องนี้หน่อย Bank Store โอ้นี่ไงครับสามารถซื้อเงินในเกมได้จริงๆด้วยเราซื้อเงินในเกมมาสัก 35,000 แล้วกันนะครับจ่ายไปทั้งหมด400 Robux เสียตังค์แล้วเสียตังค์เลยพี่ต้องได้อะไรมาแน่ๆเลยจังหวะนี้เอาเงินที่ได้มาซื้อนวมนะครับ 35,000 นี่ก็ซื้อของดีได้แล้วนะหมัดอะไรดีหมัดอเมริกาไหมอาจจะเยี่ยมยอดไปเลยก็ได้นะ มันมีคลาสด้วยนะครับเป็นคลาส B อะไรแบบนี้คลาส A ซึ่งผมน่าจะซื้อได้อยู่ที่คลาส B ตัวนี้บวกค่า strength ชกแรง 15% ตัวนี้ 10% speed 5ผมว่าเอาตัวนี้ดีกว่าหมัดจากอเมริกา <laughs> เอาล่ะซื้อมาเลยใส่ได้ป่ะทีนี้เอ้ยใส่ได้สิเอาล่ะเราได้หมัดจากอเมริกามาแล้วเราจะเริ่มไปประลองครับมีใครรอที่จะชกหรือเปล่าขอเวทีโล่งๆนี่เลยกันรอแค่รอนะครับมีคนมาแล้วเอาเหรอน้องเอาหมัดอะไรอะหมัดอะไรหมัดกระหลงกงเหรอฮะ เอาล่ะพร้อมแล้ว <laughs> ลองรับหมัดอเมริกาจากพี่ไปหน่อยมาน้องเรามีท่าใหม่นะครับอย่าลืมนะอัปเปอร์คัต ปักแยบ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 หลังแยบหลังแยบหมัดจากอเมริกาปัก เจ็บเลือดเรากับเขาพอๆกันครับ ปัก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 โอ้โหเลือดเขาน้อยแล้วครับเลือดเขาน้อยแล้ว และแล้วจังหวะนี้ปัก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 โอ้โหโอ้แย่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 ผมแย่ผมแย่ผมแย่อย่าทำจังหวะนี้ปัก มันเป็นนักมวยบ้าประสบการณ์สินะแค่ลองเฉยหรอกลุกขึ้นมาแล้วใส่ต่อเลยไหมนับนับนับนี่นี่นี่ใครลุก สวนก็นี่น็อกน็อกน็อกชาร์จรอชาร์จรอชาร์จพลังรอระหว่างนี้ชาร์จพลังรอ ลุกหรือหลับลุกหรือหลับ ปักนี่ ปักนี่ มีหลับยาวแน่นอนจังหวะนี้โอ้โห ปักนี่ถอยถอยชกแล้วถอย ปักนี่น็อกน็อกน็อกนอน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 ไม่พอนอนไม่พอแล้วไม่ชก นอนไม่พอนอนไม่พอแล้วไม่ชก เฮ้ยเกิดมาสวนก่อน <laughs> ลุกลุกลุกดิเฮ้ยลุกลุกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ปักนี่ชกแล้วหนีขึ้นอยู่กับจังหวะเท่านั้นนี่ชกเข้าไป นี่ชกเข้าไปโอ้โหเหลือเขาเหลือ21เขาต้องแพ้เรานะครับขอประกัน นี่ต่อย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 กูจะตายกูจะตายเลือดเขาเหลือ3เลือดผมเหลือ2วัดกันที่หมัด2หมัดเท่านั้นเองแค่แย็บก็ตายแล้วนี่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  อย่าใจเย็นใจเย็นโอ้ แบก เอาละครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะเหมือนเราจะสามารถฝึกซ้อมได้นะครับซึ่งผมเห็นมุมซ้ายนี่เป็นค่า strength หรือว่าค่า speed ค่าอะไรต่างๆซึ่งเราสามารถฝึกซ้อมได้และให้เลเวลมันเพิ่มตรงนี้แล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูว่าค่าอะไรมุมซ้ายจะขึ้นไหมนี่ครับจะเป็นเลเวลนะครับงั้นเดี๋ยวเราฝึกซ้อมทิ้งนวมเลย <laughs> ทิ้งนวม ทิ้งนวมอเมริกาที่แสนภูมิใจ เลเวลที่2นี่ครับขึ้นอัปเกรดให้ อัปเกรดเป็น3นะครับเดี๋ยวเอา3ก่อนดีกว่าเอาล่ะตรงนี้ยึดพื้นนะครับมาดูว่าจะเพิ่มค่าอะไรค่าความอดทนนะครับในการยึดพื้นนะเอาสักอย่างละ3แล้วกันนะครับ เซนเตอรี่เราไปโชว์กันไปเพื่อนโอ้เริ่มต้นเลยนะน่าจะเป็นเริ่มต้นนะคนเนี้ย <coughs> ไม่ทราบว่าคนข้างๆผมนะครับ เก่งไหมครับ <laughs> ตอนนี้ค่า strength กับค่าความอดทนของผมเนี่ยอยู่ที่เลเวล3ทั้ง2ค่าแล้วนะครับแล้วกระสอบทรายตรงนี้ต้องเลเวล5ก่อนนะครับถึงจะสามารถซ้อมได้นะ นี่แหละหมัดที่ผมไว้ใจและคู่ควร สปอนเซอร์แชมเปี้ยนจัดไป 100,000 เนาะเนาะผมขอไปฝึกร่างกายต่ออีกสักหน่อยแล้วกันบอกเลยเอาจริงรอบนี้ไม่ไหวแล้วทิ้งนวมไว้ก่อนพี่ขอขึ้นคานแป๊บ <laughs> เอาละตอนนี้ผมฝึกทั้ง strength และค่าความอดทนของผมนั้นถึงเลเวล5เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มกลับไปเข้าสู่สังเวียนเช่นเดิมมันต้องมีสักครั้งทีที่ผมต้องชนะการฝึกซ้อมมาทั้งหมดมันจะไม่เสียเปล่าแน่นอน ลองได้ครับใครจะจัดมาเลยครับ คู่ต่อไปต้องเป็นเราใช่ เข้ม ไม่มีอะไรจะพูดเพราะพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวแพ้อีก <laughs> เอาโอ้โหเลเวล15กูตาย <laughs> แพ้น็อก ปั๊บ อัดเข้าไปหนึ่งที ท่าอะไรของมันวะนั่นน่ะ ตะปบเบอร์ ตะปบเฮ้ยแต่มันชกผมไม่โดนนะด้วย ปักเอาไม่ได้เหรอ ปักนี่อัดเข้าไส้ มึงขโมยรหัสพี่มาเล่นปะเนี่ย โอ้ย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 เอา กูว่าแล้วมึงขโมยรหัสพี่มาเล่น <laughs> ออกจากเวทีไปเลย <laughs> พี่มาเอารหัสมึงไปแล้วเลย อุ้ยเลเวลผม20เลยเหรอผมชนะคนเลเวล15ผมได้เลเวลมา20โอ้เอาละอย่างนี้ผมก็มี skill ใหม่แล้วผมคิดว่าผมมี skill ใหม่เดี๋ยวชัวร์เลยชัวร์ป้าบเลยแหละถึงเวลาไปลองแล้วเลเวล20อย่างนี้ผมคิดว่า ดูดีๆนะไม่ใช่ชื่อกูนี่หว่า <laughs> คุย ไอสัตว์เลเวลตัวเองจริงๆอยู่ที่เลเวล5 <laughs> กูก็ว่าอายุทำไมเลเวลกูมันเลเวล20ไวจังวะโอ้เลเวล20ของจริงไหมตอนนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูดูผิดนึกว่าตัวเอง ได้เลเวล5 20มันไม่ต่างกันหรอก พี่จัดได้หมดอะโทษที มาเข้ามาดิ เข้ามาเอาโอ้ยโอ้ยหมัดมันรัวจังวะ โกงเหรอโกงเหรอ และเจ้าวันนี้แหละครับ ปากโอ้ยโอ้ยน็อกน็อกน็อกนะน็อก น็อกน็อกนะน็อกนะ ปาก ไม่รู้ว่าเจ็บไม่เจ็บ สัตตี KO เรียบร้อยหักเป็นกุ้งเลยมึงอะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ใจเย็น ปัก <laughs> ทำไมกูน็อกวะ <laughs> กูปักก่อนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เอาละตอนนี้ดูเชิงก่อนนะกูปีนออกเลยปะกูปีนออกเลยปะ <laughs> เฮ้ยนี่โอ้ อุ้ยหมัดนี่แรงมากมันตะปบหมัดตะปบครับแรงมากโอ้โหใช้ท่าเดิมอ้อ กูน็อกกูน็อกโอ้ยโอ้ยตายตายแน่ แล้วมันตีไม่เข้าด้วยแบบเนี้ย เวลาชาร์จพลังมันตีไม่เข้า <laughs> เอายกธงขาวอะไรอ่ะยอมแพ้เหรอ เอา สู้ผมไม่ได้นะก็สู้ผมไม่ได้นะเฮียนี่วิ่งหนีบ่อยก็ไม่เล่นมึงได้ <laughs> เอาละได้แล้วเลเวลของผมก็เลื่อนไปดูที่เลเวล6แล้วนะครับมี skill ปลดล็อกด้วยเป็น skill เตะผมขอไปลอง skill ใหม่เลยดีกว่าขอเข้มๆเลยนะเป็น skill ใหม่ไปเลยอย่างเงี้ยเอามะ ฮะเอามาได้ใครไม่รู้แหละจัดเลยดีกว่า ฝ่ายตรงข้ามอยู่ที่เลเวล3อ้าวพวกไก่อ่อนเริ่มใหม่อย่างนั้นเลยพี่ต่อให้เปิดก่อนอ่ะต่อยหน้าพี่ทีนึงดิ ไม่โดนผมบอกแล้ว อ่ะโอ้ยโอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลย สวนเข้าไปอัดเข้าไปเต็มไส้ปักเข้าไปอีกหนึ่งทีและจังหวะนี้ซัดเข้าไปแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อเฮ้ยเอ้ย ปักเข้าไปอีกหนึ่งทีอ่ะทำไมเลือกกูโดยของมันวะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอาล่ะผมลองดีๆมีท่าใหม่นะครับอย่าลืมนะเรามีถีบ ถีบอุ้ยมันชกแรงจังอ่ะ อุ้ยอุ้ยชกธรรมดา15วอตแรงจัง อุ้ยโอ้โอ้มือใหม่ <laughs> มือใหม่ เอาเหรอน้อง ปักปักปักล่วงล่วง ล่วงมึงจะไปไหนวะนี่ไงนี่ไงแต้มเสมอกันครับ 1-1 ครับชาร์จล้อปักสัตว์โอ้โหมันชกแรงเดี๋ยวมันชกแรงไป นี่นี่นี่ต่อยต่อยแล้ววิ่งต่อยแล้ววิ่ง ซัดน้องก่อนละกันขอหมัดก่อนละกันดูเชิงดูเชิงปุ๊บปุ๊บยังไงยังไงหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อมาขวาแล้วปุ๊บเข้าไปเลยปักโอ้ยแพ้แล้วน้องแพ้พี่แล้วน้องพี่บอกแล้วมือใหม่มือใหม่ใช่ไหมมือใหม่ใช่ไหม อัดเข้าไปมุมเลยอะยอมแพ้ได้นะรอจังหวะครับรอจังหวะมือใหม่มันมักจะไม่รู้เรื่องเอาจังหวะนี้หลอกล่อนะเอ้ย หลอกล่อหลอกล่อเออปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังไงยังไงเฮ้ยปัก เฮ้ยเฮ้ยกูตายกูตายแน่2-2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาทไม่ได้นะเนี่ยประมาทไม่ได้นะเนี่ย เอาล่ะเราลองใช้ใหม่ดูดิใช้ท่าใหม่ดูดิ นี่ทีบเข้าเท่าไหร่วะ ปักนี่เลือดเราก็ประมาณเท่ากันแล้วนะ ปักเอ้ยไม่โดนไม่โดนเราต้องชนะครับเราจะไม่ชนะไม่ได้เลยนะวันนี้เราต้องชนะนะไม่ใช่เขากดออกเข้าใจปะ ได้เสมอมา เฮ้ยทำกูเลยขอร้องโอ้ย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ตามต่อยไม่เลิกหา เอาล่ะวัดกันหมัดสองหมัดสุดท้ายครับเจ้าวันนี้ใครโดนก่อนชนะ หลอกล่อปุ๊บ เฮ้ย หลอกล่อ ปัก มีป้องกันมีป้องกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลือ12นี่ตอดตอด ตอด โอ้ยโอ้ยเวียงเวียง สักทีเออสักทีเออกูชนะแล้ว <laughs> เกือบไม่ชนะ เกือบไม่ชนะถ้าชนะแบบฝ่ายทูไม่กดออกเนี่ยได้ XP เยอะกว่าเดิมนะครับเท่าตัวเลยนะจาก100กว่านี่ได้มา200เลยเอาเป็นว่าเนี่ยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมมาเล่นอีกหรือว่ามีแมปอะไรแนะนำผมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ